เจ้าชะตาถามว่าทำไมเกิดอุบัติเหตุบ่อยครับ
ฉันเลย
จุดเจ้าชะตาจะมีอยู่6จุดครับ อาทิตย์ ลัคนาจันทร์ แล้วก็เมริเดียนครับ แล้วก็ราหู จุดสำคัญคือ ดูดาวมฤตยูครับ มาถึงจันทร์
ที่
ลัคนา แล้วก็จุดเมษครับ ถ้าจุด midpoint ว่ามฤตยู
ชอบดาบปีศาจ
ทำมุมกับอะไร ถึงจุดเจ้าชะตาหรือไม่ครับ ดูมฤตยูครับมฤตยูอังคารนะ เนี่ยมาถึงอาทิตย์กับเมริเดียนครับ
เวทยากมาก
แล้วก็มฤตยูวคนูต
เวทยากมาก
มาถึงอาทิตย์ แล้วก็จุดเมษครับ
คือแบบ
แต่ดีอย่างหนึ่งคือมีพฤหัสครับมากุมกับอาทิตย์ครับ
ก็จะเรียนก็ได้ จะได้
ทำให้
ซึ่ง
จุดเจ้าชะตา
จะได้
เวลาเกิดปัญหาอะไร หรือเกิดอุบัติเหตุอะไรจะมีคนมาช่วย
ไงก็ได้ มีหนึ่งอัน